สวัสดีครับวันนี้เรามาร้านดังกะเพราหมูกรอบนครสวรรค์ต้องมาร้านนี้เลยจริงๆสุดยอดเนี่ย ดูคนต่อคิวดูดูหมูกรอบเยอะมากดูนะ
ต้องรอ
นี่คือนี่คือร้านดังนครสวรรค์เลยนะ จะเป็นร้านตำนานของ อีกที่หนึ่งอยู่ตรงข้ามสวรรค์ประชารัฐโรงพยาบาลประชารัฐ คนจะมาต่อคิวกันเยอะมากอันนี้คนไปบางส่วนแล้วเราเราต้องรีบมาก่อนเนี่ยร้านเนี้ย ต้องรีบมาก่อนเดี๋ยวมันจะหมด หมดแล้วไม่ได้อดกิน อันนี้ให้นางฟ้าไปยืนต่อรอคิวอยู่แล้ว ร้านอร่อยจริง คนต่อคิวมันเป็นตำนานไง เนี่ย ดูคน อยู่ที่หน้าโรงรับจำนำเลย เขาจะปิดถึงกี่ทุ่มไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้หมูขึ้นราคาเขาเขียนไว้ไงนะ ห่อละหกสิบบาท เพราะหมูขึ้นราคา ช่วงนี้เป็นหมูขึ้นราคาดู ห่อละหกสิบบาทหมูขึ้นราคา จะลองชิมดูว่าอันนี้ไปชิมครั้งแรกเลยจะให้น้องฟ้าซื้อไปแล้วกินข้าวที่ห้อง ลองชิมดูว่าเป็นตำนานอร่อยจริงไหม เดี๋ยวเรามาลองกินที่ห้องกัน ดูโหเป็นห่อเลยดูดิเห็นไหม ทำน่ากินมาก คนมาต่อซื้อคิวเต็มต่อหมดแล้ว เรื่อยๆร้านนี้ อือ อยากดูสูตรเขาเหมือนกันเนาะเวลาผัด น้องฟ้าสั่งมายัง สั่งไปกับข้าวใช่ไหม
ไม่หนูสั่งแบบนั้นอะ
สองห่อเหรอ
ใช่
โอเค สุดยอดน่ากินมากนะไปทำอ่ะ ดูคนมาต่อนั่งคิว อร่อยจริงร้านเนี้ย แต่ยังไม่เราเคยลองกินนะ เดี๋ยวจะลองกิน โอเคครับเดี๋ยวผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้
เราไปนั่งกินริมๆก็ได้เนาะ
ใช่ซื้อน้ำขวดหนึ่ง
ไม่ต้องนั่งกินตรงนี้เนาะ มันใกล้โรงพยาบาล
ไปกินตรงนครสวรรค์เงี้ย
เออตรงนั้นก็ได้
เออครับ ได้ยังได้ยัง ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกัน จบคลิปแค่นี้ก่อน หากินของตลอดกินนครสวรรค์ ถิ่นเก่า